สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการสถานีทุนมนุษย์สัญจรนะครับขณะนี้เองเนี่ยผมมานั่งอยู่บริเวณของอนุสาวรีย์ของย่าโมเรานะครับสำคัญยิ่งคือมีสิ่งหนึ่งฮะ Happy Workplace บอกว่าร่างกายต้องมีความสุข Happy Body นะครับก็คือมีความสมบูรณ์ของร่างกายทุกส่วนนะครับสองคือต้องมีประเด็นของเรื่องของ Happy Family ด้วยคือวันนี้เราได้พาน้องไข่มุกกับครอบครัวมาเที่ยวด้วยที่โคราชนะครับสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเขาพูดถึงเรื่องของ Happy Relax ครับแล้วก็คำว่า Happy Relax เนี่ยจะเป็นเรื่องของการบ่งชี้บ่มเพาะเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมต่างๆของกลุ่มเยาวชนสังคมของสังคมไทยด้วยนะครับยังมีเรื่องของ Happy Society ก็คือชุมทำยังไงชุมชนเราจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเกี่ยวกับเรื่องของ Happy Money ก็คือการใช้จ่ายเงินให้มีคุณค่าสูงสุดนะครับเรามีเรื่อง Happy Heart ด้วยครับคือจิตใจที่มีความเข้มแข็งสมบูรณ์นะครับยังไม่พอครับวันนี้ทั้งวันเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Happy Education หรือการเรียนรู้นอกห้องเรียนครับแล้วนะครับขณะนี้เองเนี่ยผมจะไปไหนไม่ได้ครับเพราะเห็นกลุ่มเยาวชนต้นแบบส่วนหนึ่งแล้วถือว่าเป็นความสำคัญยิ่งของสังคมในปัจจุบันนี้นะครับเขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาสัมภาษณ์กับบุคคลต้นแบบที่ถือว่าเราจะไปผ่านที่นี่ไม่ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นฮะเราไปดูนะครับว่าน้องๆเหล่านี้ก็ทำอะไรครับเชิญเลยครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนเดียวเท่านั้นนะครับผมเชื่อนะครับกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมีความหลากหลายแล้วเท่าที่ทราบนะครับมาฝึกกันเกือบทุกวันครับแต่นะฮะเรามาดูนะครับว่าที่มาที่ไปของกลุ่มพวกเรากลุ่มนี้นั้นมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรครับนั่งอยู่กับน้องเป้แล้วครับสวัสดีครับน้องเป้ครับ
สวัสดีครับ
น้องเป้ครับกลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มอะไรและทำอะไรบ้างครับในสังคมพวกเรา
กลุ่มนี้คือกลุ่ม B-boy ครับ B-boy ของเอ่อนครราชจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ครับ
ครับ เป็นชมรมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นชมรม B-boy นครราชสีมาครับ
มีการแข่งขันมีการประกวดหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องอะไรยังไงบ้างครับ
ก็กลุ่ม B-boy เคยได้แชมป์เอ่อระดับสองประเทศครับ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วครับ
ส่วนใหญ่นี่ก็คือเอาเพื่อนๆที่เรียนหนังสือช่วงเย็นๆมาฝึกกัน
ส่วน ใช่ครับเป็นบางเป็นต่างสถาบันก็มีครับ
ครับ
แล้วแบบว่า เอ่อมาจากที่ต่างๆ มาจากต่างอำเภอก็มีครับ มารวมกัน
ครับ
มา meeting กันมาอยู่ด้วยกันครับ
อ่าแล้วมีใครมาฝึกมาสอนครับ
ก็จะเป็นพวกพี่ๆรุ่นเก่าๆอะครับ
ครับ
รุ่นเก่าๆที่แบบว่า เคยเต้นมาก่อนก็มีน้องน้องรุ่นใหม่ๆเข้ามาก็มาเต้นด้วยกันมาถามพี่ให้พี่สอน
และเป้าหมายจริงๆของกลุ่มพวกเราหรือของน้องเป้เนี่ยคาดหวังอะไรยังไงกับเรื่องกิจกรรมต่างๆตรงนี้บ้างครับ
ก็เป้าหมายนะครับเป้าหมายก็คือไม่ไม่ได้หวังอะไรมากมายครับอยากมาอยู่กับเพื่อนฝูงเยอะๆมากกว่าครับแบบอยากมา
อ่า
meeting กันมาคุยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเยาวชนต้นแบบปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องยาเสพติดไม่จำเป็นต้องมีเรื่องการพนันไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของสิ่งที่มันไม่งดงามนะครับถือว่าต้นแบบขององค์กรหรือกลุ่มเหล่านี้นะฮะมีความสำคัญยิ่งแล้วอยากจะให้เป็นเยี่ยงอย่างของเยาวชนปัจจุบันของสังคมไทยเรานะครับการออกกำลังกายการเสริมสร้างความรู้แล้วก็พยายามหากิจกรรมต่างๆเล่นเนี่ยนะครับดีกว่าเราไปมั่วสุมนะครับน้องเป้ครับ
ใช่
พวกเราตรงนี้ทั้งหมดมีประมาณกี่ท่านอย่างไร
มีประมาณห้าสิบถึงหกสิบคนครับใน
โอ้เยอะมาก
แต่วันนี้มาน้อย
ครับ ปกติรวมตัวทุกวันเสาร์อาทิตย์
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลยใช่ไหมครับแล้วอาจารย์ไม่รู้ว่าเต้นอย่างนี้เนี่ยมีท่าอะไรที่เป็นจุดเด่นๆบ้าง
ครับ ก็จะเป็นพวกท่าหมุนๆนะครับทำยากหน่อยครับ
อ๋อ ครับงั้นเดี๋ยวเป้โชว์ให้อาจารย์ดูหน่อยได้ไหมอ่ะกับเพื่อนๆเลยอยากดูฮะว่าเป็นยังไงครับเชิญเลยครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูและไปสัมผัสนะครับว่าวิธีการของน้องๆเหล่านี้เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างแล้วเราถือว่าวันนี้มานครราชสีมาทั้งทีเนี่ยนะครับต้องเอาตัวอย่างดีๆเช่นนี้เนี่ยไปฝากท่านผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของเยาวชนของพวกเรานะครับแล้วถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งในแปดแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสแห่งความดีงามของสังคมไทยนะครับช่วงนี้น้องเป้กำลังจะเตรียมตัวนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ทั้งวันที่เราไปดำเนินการในการพูดคุยสัมภาษณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้หาประสบการณ์ต่างๆแล้วก็วันนี้เองมาดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับเรามากราบไหว้ย่าโมมาสักการะย่าโมนะครับแล้วก็อย่างน้อยคือได้เห็นบุตรหลานเยาวชนสังคมของโคราชหรือนครราชสีมาเราเนี่ยอย่างน้อยถือเป็นบุคคลต้นแบบนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าน้องต้นน้องเป้แล้วก็เพื่อนๆทั้งหมดนี้จะทำอะไรกันบ้างนะครับช่วงนี้เราจะโชว์อยู่แบบนี้ครับเชิญเลยครับ ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าบรรยากาศเช่นนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะผู้ชายหรือน้องเป้อย่างเดียวนะครับยังมีหนุ่มๆสาวๆแล้วก็กิจกรรมเหล่านี้ถือเป็นกิจกรรมต้นแบบที่เป็นเยาวชนของสังคมอยากจะฝากถึงบุตรหลานนะครับเยาวชนที่กำลังคิดจะมั่วสุมในเรื่องของการพนันยาเสพติดหรือว่าอาจจะไปเที่ยวในกิจกรรมอื่นๆซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีงดงามแต่กิจกรรมเยาวชนที่นี่โดยเฉพาะที่นครราชสีมาหรือโคราชเนี่ยครับถือว่าองค์การต้นแบบบุคคลต้นแบบเหล่านี้เนี่ยสามารถเสริมสร้างกิจกรรมดีงามให้กับสังคมได้เราถือว่าบุคคลเหล่านี้ต้นทุนมนุษย์เหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญให้กับสังคมของประเทศไทยของเรานะครับต้องขอขอบคุณทีมงานของน้องเป้มากเลยเป้ครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับแล้วก็สำคัญยิ่งเนี่ยทำความดีอย่างนี้ไว้ตลอดไปนะครับวันนี้เองนะไม่ได้น้องเป้เราก็คงลำบากแล้วก็สุดท้ายอยากฝากอะไรผ่านรายการแล้วก็เยาวชนของประเทศไทยเราหน่อยครับ
ครับ ครับ อยากให้เยาวชนไทยทำในสิ่งดีๆครับออกกำลังกายอย่าไป เกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
ครับ
ออกกำลังกายหาสิ่งดีๆทำครับ
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมมุมมองเล็กๆเช่นนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีการเตรียมอะไรกันเลยนะครับแต่ถือว่าเป็นต้นแบบสังคมไทยแล้วนะครับอยากจะฝากเยาวชนปัจจุบันเนี่ยนะครับที่กำลังหลงไปในทางที่ทางที่เป็นผิดเนี่ยนะครับพยายามกลับตัวกลับใจแล้วก็อย่างน้อยคือมีน้องๆเหล่านี้เนี่ยน้องเป้ถ้าเกิดอาจารย์มาฝึกนี่จะยากไหมเนี่ย
ก็ยากนิดนึงครับ
ดูดูดูหน้าดูไวด้วยไหม
ครับ
ท่าน <laughs> ผู้ชมครับขอบคุณน้องเป้มากนะครับน้องเป้ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับว่ารายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์เนี่ยนะครับอยากจะเอาความรู้ประสบการณ์และสิ่งดีๆอย่างเช่นนี้นะครับมาสืบสานให้กับสังคมของไทยเราครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วเราจะนำความรู้ความคิดเกี่ยวเรื่องของ Happy Workplace มาใช้กับประโยชน์สูงสุดครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเป้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ